สวัสดีค่ะ มาตามติดความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ค่ะ ได้มีเพจดังออยศรีและผองเผือก ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ก็ว่าจะพักก่อน จนแล้วจนรอด ต้องแวะทักน้าเสริมสักแป๊บ ตกลงน้องหายกี่โมง สรุปกันที่ 9 โมงกว่าถูกปะ แต่น้าแตนคนแรกที่รู้ 10 โมง 2 นาที จากนั้นก็บอกน้าต่าย ภรรยาน้าเสริม ทราบจากป้าแตนคือหลัง 10 โมงแน่ แต่ก็อย่างว่าน้าต่ายโทรแจ้งน้าฝนไว้ก่อนแล้ว ว่าน้องหายตั้งแต่ 9 โมง และแม่โทรบอกพ่อ 10 โมง 22 นาที รวมๆเวลาทุกคนเริ่มรู้ว่าน้องหายนี่ นับจากป้าแตนเลยนะ ในฐานะคือคนที่รู้คนแรก ชั่วโมงเดียวน้าเสริมไปหาหมอธรรมแล้ว หาน้องก่อนดีไหมคะคุณน้า ไปสักไกลเชียว ชั่วโมงเดียวเองนะ ใครๆเขาก็วิ่งหากัน คุณน้าเล็งหาหมอธรรม เดี๋ยวนั้นเลยจริงๆหรอคะ แล้ว 11 โมงที่ว่านี่ บวกลบเวลาความประมาณการ ไม่ทราบว่าคุณน้าออกไปช่วง 11 โมง หรือ 11 โมงนี่ไปไกลแล้วคะ จากนั้นนะคะ ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากค่ะ อาทิเช่น งงปะ ป้ารู้ 10 โมงกว่าคนแรก แล้วแจ้งน้าต่าย ต่อสรุปน้าต่ายต้องรู้หลังจากป้าแตน แต่น้าต่ายไปแจ้งน้าฝนว่าน้องหายตอน 9 โมง คือไรอะ ต้องตอบแม่ให้ได้นะ ต่อมานะคะ เพิ่งดูข่าวกำลังสงสัยเหมือนกัน ชักจะยังไง คาดว่าหากปฏิเสธว่าวันที่ 11 ไม่ได้ใช้รถช่วงเช้าแล้ว จะขัดกับหลักฐานของกล้อง เลยตอบแบบตรงๆ แต่กลับตรงกันข้ามกับไทม์ไลน์ที่เคยบอกก่อนหน้า เหมือนคนบางคนที่ตอนแรกบอกไม่เคยขึ้นภูนั่นแหละ แต่ตอนหลังบอกเจ้าหน้าที่อีกอย่าง ต่อมานะคะ ใช่ค่ะ คิดเหมือนเรา หายแป๊บเดียว คิดถึงหมอธรรม จนต้องบึ่งรถไปหาเลยเหรอ เอาง่ายๆเลยนะ หมอธรรมหมอทรงเจ้าเนี่ย จะไปหาก็ต่อเมื่อ หาไม่เจอแล้วจริงๆ หาจนหมดหนทาง ถึงจะคิดให้หมอธรรม มาเปิดทางดูให้ นี่บึ่งไปตั้งแต่ 11 โมงของวันที่ 11 เพิ่งเคยเจอเคสนี้แหละ แล้วบอกไม่เชื่อเรื่องทรงเจ้า บักสตอใหญ่ ต่อมานะคะ เสริมเป็นคนที่บอกว่าไม่เชื่อหมอปลา บอกไม่มีอภินิหาร เสกลมเสกฝนไม่ได้ เหตุใดจึงเชื่อหมอธรรม หมอธรรมเสกลมเสกฝนได้ว่าสั้น และออยศรีและผองเผือกนะคะ ก็มีโพสต์ต่ออีกว่า ต่อเนื่องจากโพสต์ในเพจเมื่อคืน จริงๆแล้วว่าจะพักก่อน เมื่อคืนดันมีข่าวไทม์ไลน์ของน้าเสริมที่ไม่เคยรู้มาก่อน สงสัยจริงๆ ทำไมต้องรีบไปหาหมอทำขนาดนั้น ถ้าน้องหายผ่านไปเป็นวันหรือค่อนวัน แล้วยังพอทำความเข้าใจได้ แล้วที่ลองกด Google Map สกลนคร คือเดินทางเป็นชั่วโมง ไปกลับก็ร่วม2ชั่วโมง แล้วก็มีเมมว่า นี่ไงสีที่เราสงสัย เกี่ยวหญ้าเสร็จก็10โมงแล้ว ไหนมานั่งวาดแผนที่ใจเย็นเฉย เหมือนหลานไม่ได้หาย แล้วอีกอย่างน้าตอโทรบอกน้าฝอตอนกี่โมงนะ ที่บอกน้องหาย หรือนึกขึ้นได้ก็รีบไปเลยเหรอ สกลนครเลยนะ อีกเม้มนะคะ ถ้าคดีนี้นักข่าวไม่เกาะติด สงสัยจะได้แพะไปแล้ว งงกับแนวทางการทำงานของเจ้าหน้าที่มาก ผ่านมา100วันแล้ว เพิ่งจะกลับมาเอากล้องหน้ารถ งงมาก ขอขอบพระคุณเพจออยศรีและผองเผือก และคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นดีๆนะคะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ